คุณผู้ชมคะคอลัมน์ The Exit วันนี้ได้รับเบาะแสร้องเรียนจากตัวแทนของผู้คนที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาขอให้ตรวจสอบการก่อสร้างโครงการทางข้ามรถไฟรางคู่เส้นทางมาบกระเบานะคะพบว่ามีความผิดปกติความไม่ชอบมาพากลที่เกิดขึ้นการก่อสร้างดูเหมือนจะไม่เหมาะกับสภาพของชุมชนและพบว่าเส้นทางนี้อาจจะเชื่อมต่อไปยังที่ดินของเอกชนบางกลุ่มด้วยติดตามจาก The Exit กับคุณเจษฎาต้นจำปาค่ะ
สะพานแห่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่สายอีสานมาบกระเบาถึงชุมทางถนนจิระ จุดเริ่มต้นของสะพานอยู่ทางด้านทิศใต้เชื่อมต่อกับถนนหมายเลขสองสองสี่เจ็ดซึ่งเป็นฝั่งตัวเมืองปากช่อง การก่อสร้างสะพานต้องเวนคืนที่ดินจากถนนหมายเลขสองสองสี่เจ็ดเชื่อมต่อมายังตัวสะพานระยะทางประมาณสี่ร้อยเมตร จุดนี้อยู่ในเขตพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลปากช่อง กลางสะพานเป็นจุดข้ามทางรถไฟอยู่เขตพื้นที่เทศบาลเมืองปากช่อง และปลายสะพานอีกฝั่งอยู่ในเขตพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองสาหร่าย แต่จากการสำรวจพบว่าปลายสะพานเชื่อมต่อไปยังไร่มันสำปะหลังไม่ใช่ทางสัญจรหลักของชาวบ้าน
ถ้าทำมาแล้ว ก่อเกิดประโยชน์กับชุมชน สามารถเดินทางทะลุไปนู่นไปนี่ได้ คุ้มค่ากับการลงทุนเป็นร้อยล้านบาท ท่านต้องรีบทำครับ แต่ตรงนี้ภาพจริงถ้าท่านเอาโดรนมาบินเอาเฮลิคอปเตอร์มาบินท่านก็จะเห็นว่าสิ่งแวดล้อมตรงนี้มันไม่ใช่ เป็นป่าอ้อยป่ามันสำปะหลัง ซึ่งในอดีตอาจจะเป็นโครงการที่ใหญ่โต แต่ว่ามันมันก็เกิดการ ยกเลิกไปแล้ว แล้วเปลี่ยนมือไปเยอะแยะไปหมดแล้วนะครับ
ใกล้กับจุดทางลงของสะพานพบเส้นทางจราจรที่เชื่อมต่อกับทางข้ามรถไฟแบบเก่า ถนนเส้นนี้เชื่อมต่อไปยังโครงการสนามกอล์ฟ ผู้ร้องเรียนพาทีมข่าวเข้าไปสำรวจตามเส้นทางที่ไปถึง และพบโครงการสนามกอล์ฟไม่พบผู้ใช้งาน
อ่ามีรถคันนี้เข้ามาคันหนึ่ง ประมาณชั่วโมงแล้วเนี่ยรถคันนี้วิ่งคันเดียว
ตลอดเส้นทางที่สำรวจมีสภาพรกร้าง เมื่อสำรวจทั้งหมดพบว่ามีที่พักอาศัยลักษณะรีสอร์ทหนึ่งแห่ง และบ้านเรือนประชาชนไม่กี่หลังคาเรือน
หน่วยงานของกรมที่ดินนะซึ่งเข้ามายืนยันในที่ประชุมพร้อมกับผู้ตรวจการว่าที่ดินตรงนี้ไม่ได้เป็นถนนสาธารณะ ซึ่งบริษัทที่ปรึกษาพยายามจะบอก เอ่อท่านประธานกรรมาธิการสวว่าตรงนี้เป็นทางสาธารณะครับท่านผมได้ยินผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องพูดอย่างนั้นทำไมไม่เอาความจริงมาคุยกันว่ามันไม่ใช่
ข้อมูลการศึกษา Traffic Movement หรือค่า ที เอ็ม ซึ่งเป็นค่าผลคูณระหว่างปริมาณจราจรบนทางหลวงกับจำนวนขบวนรถไฟใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พบว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่จุดสะพานข้ามทางรถไฟคาวบอยซิตี้มีค่า ที เอ็ม อยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อย ข้อมูลการศึกษานี้สวนทางกับสภาพพื้นที่จริงที่ หนึ่ง ชั่วโมงมีรถวิ่งผ่านจุดตัดรถไฟแห่งนี้ไม่ถึง ห้า คัน
มันเคยรุ่งเรืองเมื่อประมาณ สามสิบสอง ปีที่แล้วครับ ถ้าเขาศึกษาถึง สามสิบสอง ปีที่แล้วรถก็ไม่ได้เยอะขนาดนี้ครับเพราะคนจะมาดูที่ดินจัดสรรคนจะมาเล่นกอล์ฟนับคันได้ไงครับ ความเป็นจริงมันนับคันได้ แล้วร่องรอยของการวิ่งมันต้องมีให้เห็นไงตะกี้เราวิ่งมาเราเห็นไหมร่องรอยการวิ่งเป็นไง มันก็ไม่ได้มีร่องรอยการวิ่งเพราะฉะนั้นค่าตัวเลขของค่า ที เอ็ม ที่เขายก ขึ้นมาใส่สะพานตัวนี้มันเป็นค่าตัวเลขเดียวกับ สะพานตัวที่ถัดไปอยู่นู่น อันนั้นเป็นไปได้เพราะกรมทางหลวงเป็นเป็นเป็นผู้ทำเขาเอาตัวเลขตัวนั้นคล็อกเข้ามาใส่กัน
The Exit สำรวจทางข้ามรถไฟทางคู่อีกจุดในอำเภอปากช่องเช่นเดียวกัน เมื่อสังเกตพบว่าปริมาณรถในบริเวณนี้มีจำนวนมากกว่าจุดถนนเข้าคาวบอยซิตี้ แต่ที่นี่มีการก่อสร้างเพียงแค่ทางลอดรถไฟจำนวนสองช่องจราจร เส้นทางนี้เริ่มต้นจากฝั่งอำเภอปากช่องเชื่อมต่อกับถนนหมายเลข สองสี่สองสอง ไปยังถนนหมายเลข สองสองสี่สาม ที่จะเชื่อมต่อไปยังจังหวัดลพบุรี ชัยภูมิ และเพชรบูรณ์ กลายเป็นข้อเปรียบเทียบของผู้ร้องเรียน ว่าจุดที่มีการจราจรมากกลับไม่มีการก่อสร้างทางข้ามรถไฟที่สามารถจัดการเรื่องของจราจรได้ดีกว่า
เราจะมาบอกว่าออกแบบ เข้าหนึ่งออกหนึ่งมันพอแล้ว เราไปเปรียบเทียบกับสะพานที่ทำพรดสามทับสิบหกไม่มีรถวิ่งเลย แต่สร้างสะพานหมดเป็นร้อยร้อยล้านบาท เราเลยนำเสนอว่าทำไมท่านไม่เอางบประมาณสะพานนั้นน่ะมาทำตรงนี้ ในเมื่อท่านเวียนคืนแล้วท่านสามารถทำสะพานคอสข้ามไปได้ไหม นะท่านก็ไปทำเป็นสี่เลนไงเพราะข้างล่างมีสองแล้วเราก็ท่านก็ไปทำข้างบนเป็นอีกสองเป็นสี่ มันก็สามารถทำได้โดยที่ไม่ต้องมาขัดแย้งกับประชาชน ตอนนี้ประชาชนทุกคนครับเดือดร้อนถ้าผมโบกรถแล้วถามว่าท่านขับรถอย่างนี้ท่านเดือดร้อนไหม ถามได้เลยทุกคันเขาก็ต้องบอกผมเดือดร้อน มันกระทบสิทธิ์เขา
ก่อนหน้านี้ผู้ประกอบการผู้นำชุมชนและชาวบ้านเคยร้องเรียนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะกระทรวงคมนาคมและการรถไฟแห่งประเทศไทย ให้เข้ามาแก้ไขปัญหาดังกล่าวแต่ปัจจุบันยังไม่มีความคืบหน้าใดๆ นอกจากการก่อสร้างสะพานที่ไม่สอดคล้องกับการใช้งานของชาวบ้านในพื้นที่แล้ว จุดที่เป็นทางลอดรถไฟ ยังก่อสร้างไม่ตรงตามกำหนดพระราชกฤษฎีกาในการเวียนคืนที่ดินของโครงการนี้อีกด้วย เจษฎาต้นจำปา ไทย พี บี เอส รายงาน